นำไก่พันธุ์พม่าพ่อแม่พันธุ์ซึ่งได้รับการ ซึ่งได้ผ่านการตีบ้านเฮาคือเอินตีเนาะได้ตีมาเรียบร้อยเรียกสนามบ้านด่านอำเภอนิคมคำสร้อยอำเภออ่า นะครับซึ่งวันนั้นก็อันนี้เป็นลูกของเขาโดยตรงนะครับลูกของเขาโดยตรง ที่ชนะมาแล้วห้าแสนห้าวันนั้นอันนี้ลูกก็ได้ชนะมาแล้วได้กินเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ถ้าตัวขนาดนี้ก็จะขายประมาณ ตัวละ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย ซึ่งมีลูก พร้อมจำหน่ายนะครับถ้าลูกขนาดนี้ เห็นไหมครับถ้าลูกขนาดนี้ก็คู่ละ คู่ละ สามพัน นะครับคู่ละ สามพัน ถ้าเล็กกว่านี้สักนิดหน่อย ก็คู่ละ สองพัน นะครับพร้อมส่งตลาดมีจำมีเยอะนะครับผลิตขายตลอดไก่ นะครับซึ่ง เอ่อ จะแนะนำให้ท่านดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือ เป็นลูกขนาดเล็กลูกขนาดเล็กกำลังวัยรุ่นพอดีนะครับลูกวัยรุ่นพอดีอันนี้เป็นสายเลือดของพม่าโดยตรงนะครับสายเลือดของพม่าโดยตรง นี่ครับอันนี้ก็ขนาดนี้ก็ รุ่นนี้คู่ละ สองพัน นะครับมีทั้งตัวผู้ตัวเมียมีเยอะแยะซึ่งผ่านการ การกรองผ่านการคัดสรรเป็นอย่างดี พร้อมที่จะ บริการลูกค้าได้ทั่วประเทศไทย นะครับซึ่งหากท่านสนใจ ประการใดนะครับทางผมเองก็ผลิตไก่ขายเห็นไหมครับได้ยินเสียงร้องเจียวจ้าวเจียวใจขนาดยังตีกันอยู่เลยเลือดสายเลือดของ พ่อแม่พันธุ์นะครับ ทีนี้ อ๋อ ทีนี้ลูกอันนี้ก็อันนี้ไก่ขาวนะครับไก่ขาวอันนี้ไก่ขาวพม่าเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ อ่า สี่พันห้าร้อย ถ้าใครที่จะสนใจก็พร้อมที่จะส่งจำหน่ายทั่วประเทศไทยเหมือนกันนะครับทีนี้ไก่ลูกเล็กนี่ครับลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบเป็นอันนี้ก็ ลูกของ เอ่อเจ้าไฮโล ซึ่งชนะมาเหมือนกันจากบ้านด่านมีสิบตัวก็เหลือสิบตัวไม่ตายสักตัวพร้อมที่จะส่งให้กับท่านรุ่นขนาดนี้นะครับรุ่นขนาดนี้ไม่จำหน่ายไม่แพงมากนะครับก็คู่ละ สองพัน ให้กับท่านคู่ละ สองพัน ถ้าทางท่านสนใจติดต่อประการใด นะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เหมือนกัน นะครับไก่พันธุ์งามๆทั้งนั้นเลย นะครับสายเลือดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ตีให้ท่านเห็นเลยกำลังได้ยินเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวอยู่นั่นก็คือเป็น เลือดของไก่ชนนะครับเป็นเลือดของไก่ชน นี่นะครับอันนี้ตัวเมีย ตัวเมียรุ่นนี้ตัวเมียสายเลือดแท้ ตัวนี้ตัวละห้าพัน นะครับเพิ่งซื้อมาจากมหาสารคาม นะครับเพิ่งซื้อมาจากมหาสารคาม อันนี้ก็รุ่นน้อยอันนี้รุ่นเจี๊ยบ รุ่นเจี๊ยบยิบจีเลยนะครับรุ่นนี้ นะครับรุ่นเจี๊ยบยิบจี ดูลูกดกมากนะครับรุ่นนี้ ตี เมื่อ อ่าเดือน ไหนล่ะครับรุ่นสิบหกล้านเดิมพันสิบหกล้าน นะครับรุ่นนี้ตีมาเรียบร้อยแล้วนะครับรุ่นนี้ลูกกระเจี๊ยบเลย อันนี้ก็ตัวกว่านี้สักนิดนึงขนาดนี้ยังตียังปล่อยไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันความเสี่ยงมันเยอะมันเวลาปล่อยให้ท่านไปมันอาจจะตายให้มันโตกว่านี้สักนิดนึงเท่ากับกำปั้นเนี่ยนะครับคู่ละสองพันสามารถจำหน่ายได้เลยนะครับ นะครับถ้าหากว่าท่านสนใจประการใดก็ติดต่อ มาได้นะครับโดย อันนี้เป็นยังไงอีกบ้างครับผู้นี้ตัวไหนเอ่ย เอออันนี้ก็ตัวพันขาวอีกเหมือนกันนะครับพันขาวมีลูกสึกสองตัวมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย นะครับพันไก่ขาว อันนี้ก็สายเลือดแท้พม่า นะครับสายเลือดแท้พม่าตัวละ ห้าพันไม่พอจำหน่าย นะครับอันนี้ก็เอาไว้ทำพันธุ์แต่หากว่าท่านสนใจก็ สามารถที่จะสั่งจองและต่อรองกันได้ นะครับรุ่นนี้ก็มีรุ่นนี้ก็ลูกของเจ้าไฮโลโดยตรง นะครับ รุ่นนี้มีอยู่สามตัวตัวผู้สองตัวเมียหนึ่งนะครับตัวผู้สองตัวเมียหนึ่ง คู่ละ สามพัน นะครับหากท่านสนใจก็สั่งจองได้กำลังผลิตอีกเยอะกำลังฟักอีกสามแม่ สายเลือดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อสำหรับตัวนี้ อันนี้ ตัวนี้ก็ให้เห็นตอนตอนแรกๆแล้วนะครับ เป็นไก่ที่เลี้ยงง่ายโตไวโดยเราให้หัวอาหารแต่ให้อาหารเป็นเวลา นะครับมีแต่ตัวงามๆทั้งนั้นเลยนะครับทั้งไก่วัยรุ่นอันนี้ก็มีตัวผู้อยู่สี่ตัวตัวเมียอยู่แค่สองตัวส่วนมากจะเป็นตัวผู้ นะครับท่านสามารถที่จะเอาไปเลี้ยงแล้วไม่ผิดหวัง กับไก่ครอบครัว
ครับประสบการณ์ครับ
ไก่
ประสบการณ์ที่ ผลงานที่ผ่านมาครับเล่าเล่าสู่ฟังนะครับ
ครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ได้ ตีแล้วนะครับตีเอาไปชนแล้วสองสามสนาม ก็ชนะมาตลอดทั้งเดิมพัน ห้าแสนห้าก็ชนะมาแล้วที่บ้านด่าน
ครับ
นะครับแล้วก็บ้านด่านตรงบ้านแค่ไอ้ตรงสนามบ้านแค่นี่ก็เสมอมาห้าห้าแสนห้าไม่เคยแพ้สักตัวไม่เคยแพ้สักครั้ง
ครับ อ่าสอบถามราคาที่ต่ำสุดอ่าลูกเจี๊ยบเท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่ครับ
ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบถ้าถ้า ลูกเจี๊ยบต่ำสุดนี่จะคู่ละสองพัน
สองพัน
นะครับสองพัน
ครับ โตขึ้นมาหน่อย
โตขึ้นมาหน่อยก็คู่ละสามพัน
สามพัน
นะครับสามพันแต่รุ่นที่ท่านเห็นตรงนี้ที่มันใหญ่กว่ากำปั้นปีกหุ้มแล้วอย่างเงี้ยก็
นะครับ
คือยังไงท่านสนใจก็มาดูแล้วก็ต่อรองกันได้ในราคานี้นะครับ
ครับครับ ครับครับประสบการณ์ประสบการณ์ในการ ครับผลงานที่ผ่านมา
ครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นที่น่าพอใจ
ครับ
นะครับตีทุกครั้งไม่เคยผิดหวัง
ครับ
แล้วก็ไก่ที่เอาไปได้ยินได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีเขากลับมาเขาก็บอกว่าเอ่อตัวแม่พันธุ์ก็สามารถขยายพันธุ์ตัวพ่อพันธุ์ก็ไปตีแล้วก็ชนะ
ครับ ครับ สุอ่าราคาสูงสุดนะครับอ่า
ราคาศูนย์สูบนี่
กี่หมื่นครับ
ขายคู่ละหมื่น
คู่ละหมื่น
คู่ละหมื่น
ครับ
แต่ไม่ไม่ไม่แพงเหมือนคนอื่นนะครับไม่แพงคนอื่น
ครับแต่ว่า อ่าราคา หมื่นนี่คือสามารถตกตกลงราคาหรือต่อรองได้
เอ่อต่อรองกันได้
ครับสุดท้ายนะครับสุดท้าย
นะครับแล้วแต่ความพอใจ นะครับ
ถ้าท่านสนใจนะครับท่านผู้ชมนะครับสนใจสามารถติดต่อได้ที่
เอ่อคุณชัยนิพนธ์บุตรดา
ครับเบอร์ครับเบอร์
หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง แปด สามครับ
ครับผม
อยู่ในตัวเมืองมุกดาหารนี่เอง
ครับถ้าสมมุติว่าสนใจเกี่ยวกับ
ครับ
ไก่นะครับสามารถที่จะส่งได้ตลอด
ครับจริงๆแล้วราคานี้เป็นราคาพี่น้องซ้ำพอจะแบ่งปันกันไป
ครับ
เลี้ยงเท่านั้นเอง
ส่งสามารถส่งทางเคอรี่ได้
นะครับ อ่าได้ครับทั่วประเทศครับ
ครับครับ เน้นย้ำนะครับขอขอเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าท่าน
ศูนย์ แปดหนึ่ง ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
สี่ หนึ่ง แปด สาม ครับ
แปดหนึ่ง สี่หนึ่งแปดสาม
ครับ
ครับรับรองคุณภาพนะครับประ
ครับ
ประกันนะครับ นะครับ พูดถึงคุณสมบัติของไก่ชนที่ที่ของท่านนะครับ
ครับ
โดดเด่นโดดเด่น
คือคือลักษณะเด่นเนี่ย ลักษณะเด่นแต่ละวันเนี่ยมัน คือความแข็งแกร่งของไก่นั่นนะครับแข็งแกร่งของไก่แล้วก็
แข็งแกร่ง
มันคุณสมบัติของไก่ชนเนี่ยมันจะตีกันอยู่ตลอด
ครับ
นะมันจะตีกันอยู่ตลอดต้องพยายามแยกออกให้ให้ชัดเจนไม่งั้นไก่เราจะหน้ามันจะพังหรือว่า
ครับ อันนี้เป็นเป็นพันธุ์สายเลือดโดยตรงหรือว่าผสมครับ
ใช่ครับสายเลือดโดยตรง
โดยตรง
ใช่ครับมันจะมี
แหล่งที่มาแหล่งที่มามาจาก
อันนี้ แหล่งที่มานี่ก็คือ
จากจังหวัดไหนครับจากฟาร์มไหน
เอ่อจากมุกดาหารจากฟาร์มมุกดาหาร
มุกดาหาร
เดี๋ยวคงคงไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้เนาะ
อ๋อโอเคโอเค
คงไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้
ถ้าท่านสนใจเนาะ
ครับ
สามารถติดต่อเบอร์
อืม
เบอร์โทรตามที่กล่าวมาแล้วแล้วก็
ใช่ครับ
ครับพิกัดนะครับพิกัดถ้าจะมาดูของจริง
หน้าโกบอนครับ
หน้าโกบันเฮา
ครับ
นะครับเขตเทศบาลเมือง เมืองมุกดาหารเนาะครับเนาะ
มุกดาหาร ครับครับ
ย้ำอีกทีคุณ
คุณชัยนิพนธ์
ชัยนิพนธ์บุตรดานะครับ
ครับหรือติดต่อครูตึ๋งก็ได้ครับ
นะครับ ครับโอเคนะครับนี่คือนะครับฟาร์มนะครับฟาร์มไก่ชนนะครับของแท้นะครับ นะครับมีผลงานนะครับ
ครับ
ชัดเจนนะครับ
จะเรียกว่าไก่อนามัยก็ได้ครับเลี้ยงอาหารอย่างดีเลี้ยงอย่างดีเลย
อ๋อ ครับผม
นะครับไม่มีที่ไม่มีอะไรเป็นที่รบ
ครับ
เป็นที่รบกวนชาวบ้าน
สรุปแล้วถ้าท่านเลี้ยงไก่ฟาร์มของอาอาจารย์ชัยนิพนธ์บุตรดานะครับ
ครับ
ไม่ผิดหวังนะครับ การันตีว่าคุณภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับผลงานการันตีได้นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับสอบถามได้ที่เบอร์โทร
ที่ ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ดสามสี่หนึ่งแปดสามครับ
ครับเริ่มต้นจาก
เริ่มต้นจาก
ไก่ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กสุดก็คือคู่ละสองพัน
ล่าสุด คู่ละสองพันสูงสุด
คู่ละหมื่น
หมื่น
ราคานี้ราคามิตรภาพไม่ใช่ยึดราคาตลาดถ้าราคาตลาดจะแพงกว่านี้ครับ
โอ โอเค ครับผม
เอาแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับที่ท่านนะครับมานะครับ
ครับ ครับ
นะครับ แนะนำนะครับฟาร์มไก่นะครับสุดยอดนะครับไก่ชนนะครับคุณภาพดีนะครับต้องที่นี่นะครับ บ้านอาจารย์ชัยนิพนธ์บุตรดานะครับถ้าสนใจติดต่อนะครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ครับผม ถ้าอยากรู้ของจริงนะครับของจริงต้องมาชมด้วยตนเองนะครับสัมผัสได้นะครับประวัตินะครับ
ต้องมาชมด้วยตัวเอง
ไม่ธรรมดานะครับ
พอดีมันจะมืดไปนิดนึงต้องมากลางวันจะได้เห็นชัดๆครับ
ผลงาน ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณมากขอให้ครับลูกค้านะครับไหลมาเทมานะครับ
ครับ
ผลิตไม่ทัน
ครับ
นะครับนี่คือคุณภาพจริงๆนะครับถ้าท่านสนใจ
ขณะนี้ส่งทั่วประเทศอยู่แล้วครับส่งทั่ว
ครับตอนนี้นะครับผลิตไม่ทันอยู่แล้วนะครับอันนี้คือนะครับ แนะนำนะครับไก่ชนนะครับคุณภาพดีที่มุกดาหารนะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับผมยินดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอให้เฮงๆครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเช่นกันครับเช่นกันครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ